ไอ้หลงเอ้ย มึงโดนควายขวิดแล้วมึงยัง ไม่รู้จักจำ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะเป็น เหลี่ยมอย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่าใกล้จะออกลูกแล้วนะเนี่ย ปากเหม็น ปากเหม็นมากเลยโอ้ย ปากเหม็น ปิดปาก
ឡាញ់ទៅហ្វាអាទិត្យបាត់ អញទៅដុំហ្វាអាទិត្យបាត់
เฮ้ย มึงอยากฆ่าตัวตุยเหรอ กินเชือกไอ้สันดาน กินเชือก
ចង់ទូ
ฮะ มึงลูกใครเนี่ย
អីទៅនឹងកឆ្លោ
มึงลูกใคร
លេងមកទៅទូឯនោះក៏បាត់អើយអញទៅដល់ហៅទឹកថ្ម
อยากไปหวันนะมึง
ទៅមនុស្ស
สงสัยมันคิดว่าหญ้ามั้งเห็นเขียวๆ
ទីសា
ไปเชย วันนี้เราไปป่ากันทุกคน ไอ้หลงเอ้ย มึงโดนควายขวิดแล้วมึงยัง ไม่รู้จักจำ ไปป่ากันดีกว่า ลักษณะของควายใกล้จะออกลูกนะทุกคน นี่เดี๋ยวเปิ้ลให้ดู ตรงเนี้ยค่ะ ตรงเนี้ยเขาเรียกว่าอุ้งเชิงกรานนะ ถ้าอุ้งเชิงกรานของมันอะ เนี่ยทุกคนเห็นไหม มันจะเป็น เหลี่ยมอย่างเงี้ย อันนี้แสดงว่าใกล้จะออกลูกแล้วนะเนี่ย เนี่ยมันเป็นเหลี่ยมอะ ถ้าเกิดยังเป็นสาว นี่ถ้าเกิดพวกควายสาวหรือว่าควายที่ยังไม่ออกลูก เห็นไหม มันไม่ได้เป็นเหลี่ยมหักแบบนั้น มันจะสโลปลงเลย เนี่ย มันจะสโลปลงเลยนี่ อันนี้ลักษณะของควายที่ใกล้จะออกลูกแล้วนะทุกคน แล้วก็ดูสิ อวัยวะเพศมัน อวัยวะเพศแล้วก็นม นมก็ตั้งเต้าแล้วด้วย อันนี้ต้องเฝ้าระวัง แต่ส่วนมากเวลาเปิ้ลดูอ่ะ เปิ้ลจะดูตรง อุ้งเชิงกรานมันตรงนี้มากกว่า ถ้าอุ้งเชิงกรานตรงนี้เป็นเหลี่ยม เป็นเหลี่ยมเมื่อไหร่นะ เตรียม ให้ระวังไว้เลย นะ ยังไม่ทันไรพากันวิ่งซะละ ไอตัวน้อยๆนี่แหละพาเขาวิ่งนะ วัวควายมาเจอดินทรายด้วยนะ ความสุขเขาแหละ เวลาเจอดินทรายอ่ะ ยิ่งถ้าเปียกฝนด้วยนะ วิ่งไม่ทันหรอก คนอ่ะตามไม่ทัน ฮะ เดินผ่านละลุกันจ้า น่าจะเริ่มหมดฝนแล้วมั้ง รู้สึกว่าอากาศเย็นมาหลายวันแล้ว ฮะ 2-3 วันมานี้ คนเก็บเห็ดละโงกได้เยอะแยะเลย ไม่รู้ว่าเห็ดหลงฝูง หลงฤดู ไปไปไปให้ไว รีบเดินจะได้รีบถึง ว่าแต่ดมอะไรก็ไม่รู้ ฮะ โอ้ยเดินยกขาหน่อยเว้ยเฮ้ย ฝุ่น ดินเข้าตาคน เออ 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 วิ่งเล่นกันไป ปัญญาอ่อน ไม่น่าพาพวกมึงเดินผ่านแล้วรู้เลย น่าจะขึ้นบนถนนมึง ดูมัน ไม่ต้องไปนะ ชนกันอยู่นั่นแหละ ไปละ เฮ้ย เดินผ่านป่าผ่านน้ำไหลกัน เร็วๆ เดินให้ไว จะได้รีบกิน เอื่อยเฉอย ไม่รู้มันจะเดินเบียดกันเพื่อ นี่ในป่านี้ยังมี หญ้าอยู่ <coughs> ออกมา ไม่ใช่ทางออกนะตรงนั้นนะ ออกไปตรงนั้นก็เหยียบต้นข้าวเขาแหละ แทนที่จะลงน้ำอะไรให้เรียบร้อยเห็นควายเขา อีกฝูงหนึ่งเดินก็เดินตามเขา ทุกคนหญ้าเยอะข้างในเนี่ย เกือบถึงแล้ว เหลือนิดนึง ไปเร็วๆคนสวยดิ่งดอ ให้ไวลูก เดี๋ยวไม่ทันกินเขามึงชอบกินช้าอยู่ เดินก็เดินช้ากินก็กินช้า ไอ้ดังไปไหนล่ะนั่นน่ะ แหม นี่ทางออก เปิ้ลว่าคุณนายอึ่งอ่างนี่น่าจะท้องมั้งเนี่ย เห็นนมตั้งเต้า ว่า เมื่อก่อนนมมันไม่ได้ตั้งเต้าแบบเนี้ย เดี๋ยวเปิ้ลให้ดู เนี่ย เนี่ยนมตั้งเต้าแล้ว แล้วก็ ตรงเนี่ยอุ้งเชิงกรานอ่ะ มันจะหักแบบเนี้ยทุกคน มันหักจนแบบว่าโคนหางมันยุบเข้าไปอ่ะ แล้วตรงนี้มันก็จะเป็นเหลี่ยมอ่ะ เพราะว่าเมื่อก่อนมันไม่ได้เป็นแบบเนี้ย เปิ้ลว่ามันท้องนะเนี่ย ดีมีก็ใกล้จะออกแล้วด้วยมั้งนี่ เนี่ยนะคะ ถ้าลักษณะควายใกล้จะออกลูกมันก็จะประมาณเนี้ย ไอ้ตรงอุ้งเชิงกรานมันเมื่อกี้ตรงโคนหางอะ่ะ มันก็จะยุบเข้าไปเห็นไหมทุกคน โคนหางมันจะยุบเข้าไป แล้วอุ้งเชิงกรานของมันมันก็จะหักเป็นเหลี่ยมๆ บางตัวมันก็จะดูชัด แบบอาการมันจะชัด แต่บางตัวมันก็ไม่ค่อยหักเท่าไหร่นะ มันก็แล้วแต่สายพันธุ์ด้วยแหละ แต่เปิ้ลชอบดูตรงนี้ ชอบดูตรงไอ้อุ้งเชิงกรานมัน ถ้าอุ้งเชิงกรานมันเริ่มหักเริ่มอะไรนี่ก็ นั่นแหละแสดงว่าใช่ ดูอย่างคนสวยนะ ดูอย่างคนสวยดิงดอคนสวยดิงดอนี่ยังไม่ออกหรอก น่าจะอีกนานอยู่เลยเห็นไหม เห็นไหมมันจะ slope ลง แล้วก็ตรงโคนหางมันอ่ะ มันจะไม่ยุบเห็นไหมทุกคน ตรงนี้มันจะ slope ลงเห็นไหม มันจะไม่หักบุบเข้าไป คนสวยนี้ก็คงจะอีกนานอะน่าจะอีกหลายเดือนอยู่แหละ อันนี้เปิ้ลก็ไม่รู้นะว่า แต่ละคนดูกันยังไง ใช่ไหมคะ คนสวย คนสวยกินอะไรแล้วลูก นี่ดูอย่างอีหลงนี่ อีหลงมันก็ slope มันไม่ได้หัก อีหลงนี้ไม่น่าจะท้อง3-4 ปีแล้ว เป็นหมันแล้วมั้ง ปากเหม็น มา ปากเหม็น ปากเหม็นมากเลย ว้าย ปากเหม็น ปิดปาก กระตุกหลุดมา ตัวเหม็นน่ะ ตัวเหม็นนะเราอ่ะ รู้ตัว ไปลงน้ำไป ไม่ต้องมาแฮะ เหม็นมากเลย อีผี เหม็นจริงนะเนี่ย ลูกควายของเปิ้ลนะคะ ที่มันชื่อกระดิ่งนะ เปิ้ลน่ะให้ดื่มน้ำยาพระรามนี้นะคะ เอายาพระรามน่ะผสมกับน้ำใส่บอระเพ็ดใส่เกลือให้เขาดื่มตั้งแต่เขายังเป็นเด็กๆเลยนะทุกคน แล้วอีกระดิ่งเนี่ยมันไม่เคยป่วย ไม่เคยเป็นอะไรเลยนะ ไม่ผอมด้วย ตั้งแต่เด็กยันโตใครๆเห็นก็ว่ามันอ้วน อ้วนมากตอนมันตัวน้อยๆอ่ะ อันนี้ถ้าใครอยากให้วัวควายสัตว์เลี้ยงของตัวเองอ้วนนะคะ อ้วนท้วนสมบูรณ์ร่างกายแข็งแรง เปิ้ลแนะนำให้เอายาพระรามเนี่ยค่ะ ใช้สูตรของเปิ้ลได้เลยนะ หรือไม่ก็ใช้สูตรตามหลังซองของเขาก็ได้ อันเนี้ยมันไม่ใช่ว่าใช้ได้แค่กับวัวควายนะคะ ม้า แพะ แกะ ก็ใช้ได้นะคะทุกคน อันนี้เปิ้ลทดลองมาแล้วนะ ใช้ดีนะเนี่ย ตัวเนี้ยเปิ้ลได้สูตรมาจากญาติ มันพากันแอบเข้าป่ากันทุกคน แต่หญ้าเยอะมากเลยนะในเนี้ย หญ้าถั่ว เนี่ย หญ้าถั่วแบบเนี้ย ใครพามา อ๋อ ไอ้นี่เหรอ ไอ้ลูกโป่ง ดูสิ เขียวขจีเลยทุกคน มีแต่หญ้าถั่วทั้งนั้นเลยนะเนี่ย แสดงว่าตรงนี้ไม่ค่อยมีคนมา เดี๋ยวให้มันกินตรงนี้ก่อนสัก 10 นาที ฟังเสียงควายเล็มหญ้าง่วงนอนนะ นี่ถ้ามีควายน้อยๆ มีแต่คนสวยกับคุณนายอึ่งอ่างอะไรพวกเนี้ย พวกที่เดินช้าๆนะ ตอนนี้เปิ้ลเอาเปลมาผูกนอนแล้วเนี่ย เพราะว่ากลุ่มนั้นเขาไม่ค่อยเดินกันหรอก แล้วอยู่ไหนเราก็ไม่รู้เนี่ย คนสวยฉัน ควายเริ่มหาน้ำแล้ว ดู โกงตูด เห็นแต่ตูด ควายเปิ้ลมันชอบมานอนปลักตรงนี้ อันนี้เขาเรียกว่าปลักนะทุกคน ไอ้ที่เป็นเอ่งๆ ที่ควายมันชอบนอนกันเป็นเอ่งๆ อ่ะ เขาเรียกปลัก หญ้าเยอะมาก ไม่กินจ้ะ เดินนะ เดิน ตรงนี้มันเป็นสวนมันสำปะหลัง เจ้าของสวนเขาไม่เอา เขาทิ้งไปแล้ว มีแต่หญ้าเต็มไปหมด แต่ไม่กิน ไม่กินจ้า ไม่กิน ฉันจะเดิน ยิ่งเห็นหญ้ายาวยิ่งเดิน ถึงเวลากลับบ้านแล้วจ้า ก่อนกลับบ้านเราก็ผ่านป่ากัน ไปทุกคนถึงเวลากลับบ้านแล้ว กลับบ้านกันดีกว่า